สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมไปได้หูฟัง ของ hoco มานะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นบลูทูธนะครับ เป็นหูฟังแบบมีสายนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ inear เดี๋ยวไปดูกันนะครับได้มาแล้วทุกคนโอ้โหแพ็กเกจสวยหรูมากเลยครับ แพ็กเกจแบบหรูมากเลย เป็นพลาสติกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลงทุนกับแพ็กเกจมากเลยนะครับ hoco Accessory นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น hoco Studio รุ่นนะครับ เป็น M64 เป็น earphone นะครับ with remote แล้วก็ไมโครโฟนด้วย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบสายนะครับ เขาบอกว่าเป็น High Res Audio เลยนะ เสียงดีมากๆนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบลองดูข้างในกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาว เดี๋ยวเขาจะมีสีขาวกับสีดำนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ M64 นะครับ มาแล้วนะครับ ด้านในก็เป็นประมาณนี้โอ้เคสเขาลงทุนมากเลยเป็นพลาสติกแข็งเลยนะครับ ไม่ใช่ เนี่ยตรงนี้คือเป็นพลาสติกแข็งมากเลยนะ แล้วก็แบบคือกรอบแบบโหสวยมากนะครับ ด้านในก็จะเป็นมาแบบนี้ เป็นตัวสายแล้วก็เป็นหูฟังแบบนี้นะครับ ตัวสายยาวประมาณเมตร 20นี่คือลักษณะของหูนะหูชิ้นงานดีมากเลยนะครับ ตัวนี้งานดีมากเลยครับ คือวัสดุพลาสติกที่เอามาใช้ทำนะครับ ดีเลยทีเดียวจับดูรู้เลยนะครับ เรามองเห็นเราจับดูรู้นะ ทุกวันนี้นะครับพลาสติกอันไหนที่มันดีไม่ดีนะครับ ร้านค้านะครับ พวกบริษัทพวกผลิตของมานะพอเราจับเรารู้เลยว่าดีเนี่ยพลาสติกเอย ตัวสายเอยนะครับ เนี่ยเราจับสัมผัสได้นะว่ามันดีนะครับอ๋อตัวปุ่มเขาจะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมคือเขาไม่มีปุ่มนะ คือมันจะเป็นแบบปุ่มแบบไอ้นี่หมดเลยอ่ะคือตรงนี้กดได้นะครับอ๋อเท่ดีนะครับเข้าใจทำอ่ะนะครับมันดูแปลกดีนะไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ คือตรงกลางนี้กดได้นะครับริมซ้ายขวานี้ก็กดได้นี่นะครับ เดี๋ยวให้มันรีโมทมันไอ้กล้องมันจับมานี่เห็นไหมครับ ที่สาย ที่ตัวไมโครโฟนเขาตรงนี้นะครับไม่ใช่ไมโครโฟนที่ตัวรีโมทเขาเนี่ยควบคุมเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ได้เป็นปุ่มนะ มันเป็นแบบแบนๆเรียบเลย แล้วก็กดเอามันกดได้นะครับ เนี่ย มันกดได้กดตรงนี้นะครับ บวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่น่าจะเป็นรับสายนะครับ รับสายวางสาย ก็มีอย่างนึงคือต้องไปลองดูนะครับสำหรับหูฟังบางคนอาจจะงงด้านไหนด้านซ้ายด้านขวานะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีบอกนะ ก็คือข้างที่มีตัวรีโมทควบคุมตรงนี้นะครับ มีไมโครโฟนตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านขวา ฝั่งที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านซ้ายนั่นเองครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันจะ ค่อนข้างที่จะถูก fix ด้วยลักษณะของทางกายภาพของมันอยู่แล้วนะว่าเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบมันจะต้องถูกบังคับนะ เพราะว่าพอใส่สลับข้างอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมันใส่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ นะอย่าลืมนะ ด้านที่มี ไมโครโฟนนะครับ จะเป็นด้านขวานะครับผม แล้วก็จะสามารถที่จะ control บังคับ play pause ก็ได้นะครับ ตัวปุ่มกลางเนี่ยจะเป็นหยุดนะครับ play pause นะครับ สั่งให้หยุด แล้วก็ ตรงนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับ นะครับผมชอบมากเลยอ่ะคือผมชอบลักษณะของการดีไซน์เขาว่ามันสวยนะครับเนี่ย แล้วเขาใช้พลาสติกดีนะครับรู้เลยว่าใช้ของดีนะครับในการผลิตเนี่ยดูนะครับมันจะมีร่องเล็กร่องน้อยนะครับเห็นไหมครับงานดีไซน์เขานะครับ ค่อยๆดูนะครับงานดีไซน์เขาสวยนะบางคนบอกว่าเอ๊ะหูฟังแบบนี้มันจะเสียงดีเหมือนกับ inear ไหมนะครับผมบอกเลยว่าเสียงดีทีเดียวเลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันต่อนะครับ
นี่มาทดสอบให้ฟังแล้วนะนี่อยู่ริมถนนเลยนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะครับนี่รถวิ่งไปวิ่งมานะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะตัดเสียงรบกวนในเรื่องของเสียงรถเสียงอะไรออกไปนะครับตอนนี้นะครับข้างหลังนะครับก็จะมีเสียงรถนะครับวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมรถจะขับไปขับมาเห็นไหมครับ ก็ทดสอบเสียงให้ดูมาทดสอบเสียงให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนนะครับผม ก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ การทดสอบนะครับไมโครโฟนของ หูฟังนะครับ hoco นะครับ M64 นั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการควบคุมเพลงนะครับตัวนี้เป็น จุกนะครับผมก็ตอนนี้มัน play อยู่ใช่ไหมพอเรากดตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเรากดนะครับ ปั๊บ กดตรงกลางนะครับเพื่อ play pause เห็นไหมนี่ pause แล้วเห็นไหมครับพอเรากดอีกทีนึงมันก็จะ play นะครับผมปึ๊บ เนี่ยไปแล้วเห็นไหมมันก็จะเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่มเสียงนะเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็ลดเสียงได้นะครับ นี่ได้แค่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการเล่นเพลงแบบ เพลงถัดไปหรือว่าเพลงย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะปุ่มพอเราคลิกเนี่ยมันก็ จะเป็นเนี่ยพอกดค้างมันก็เพิ่มเสียงไปเลยนะครับพอเรากดลดเสียงแช่ไว้แบบนี้มันก็ นี่เห็นไหมครับมันจะเพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น play pause นะครับ พอกดแล้วมันก็จะ pause นะครับกดอีกทีหนึ่งก็จะ play ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานในส่วนของรีโมทนะครับแล้วก็เป็นไมโครโฟนนะครับผมที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวแจ็คตัวนี้นะเขาทำมาเป็นแบบไซส์เล็กนะครับ คือตรงตัว ยางที่มันหุ้มแจ็คเนี่ยมันจะเล็กนะเพราะนั้นเวลาเขาเสียบเข้ากับโทรศัพท์แล้วมันโทรศัพท์ที่ใส่เคสเนี่ยนะครับมันก็จะได้พอดีไงนะครับเพราะว่าหูฟังบางรุ่นนะครับ มันทำตรงนี้มาใหญ่มันทำตรงนี้มาใหญ่พอเสียบเข้าไปเนี่ยมันติดเคสนะครับมันติดเคสตัวนี้ไม่ติดเคสนะใส่ได้พอดีนะครับผม โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบนะครับหูฟังตัวนี้นะของ hoco นะครับรุ่น M64 นะตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ตัวส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบหูฟังที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า ส่วนตัวจะชอบแบบ inear มากกว่านะเพราะว่ามันยังไงก็ยัดเข้าไปนี่เสียงเสริงอะไรมันแน่นแล้วก็มันจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เพิ่งเคยลองใช้ตัวนี้ตัวแรกนะครับเฮ้ยเสียงมันดีเหมือนกันนะเขาไปเอาเบสมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับตัวนี้คือ driver เขาเนี่ย14 มิลเลยนะครับคือทีนี้เวลาใส่เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ด้านนี้ขวามือใช่ไหมด้านที่มีรีโมทตรงนี้นะครับขวามือเวลาเราใส่ก็คือตัวลำโพงมันจะหันออกนะคือเสียงมันออกตรงนี้นะ เสียงมันออกตัวลำโพงเล็กๆข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็พยายามบิดนะพยายามบิดให้ตัวลำโพงอ่ะเข้าไปในหูเราด้วยนะครับเนี่ยบิดเงี้ยเราใส่นะครับใส่เข้าไปนะแล้วก็พยายามหันนะครับให้ตัวลำโพงอ่ะ มันเข้าไปในช่องของรูหูเราอ่ะนะครับ นิดนึงนะขยับนิดนึงนะแล้วเสียงเบสคุณภาพเสียงจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับเบสจะมาเลยนะคือตัวนี้มีเบสตูมดีเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มันเบสมันดีเหมือนกันนะเสียงเบสดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับยัดเข้าไปนะครับให้ตัวลำโพงนะทางด้านแหลมๆแบบนี้นะครับ เข้าไปในรูหูของเรานะครับ สองข้างแล้วเปิดเพลงฟังอ่ะ โหตูมเลยนะครับแล้วก็ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ไมโครโฟนอยู่ด้านที่มีไมโครโฟนนี่คือด้านขวามือนะครับ เฮ้ยเสียงดีนะครับเสียงนี้ใช้ได้นะครับคือเอามาใช้เนี่ยนะครับก็คือราคามันไม่ถึง100อ่ะนะครับ hoco ตัวเนี้ยเอามาใช้เป็นหูฟังสำรองได้นะครับก็คือเวลาในกรณีที่ตัวนั้นแบตหมดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าใช้ตัวนี้มันก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรเลยนะครับก็คือเสียบเมื่อไหร่ก็ใช้ได้จนกว่าโทรศัพท์เราจะแบตหมดนั่นเองนะครับหูฟัง hoco นะครับตัวนี้มี2สีนะขาวกับดำนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเสียงดีทีเดียวนะครับใช้ได้เลยนะครับไม่คิดว่าจะทำออกมาได้เสียงดีขนาดนี้เลยวัสดุนะครับใช้ได้นะครับวัสดุดีมากๆเลยนะครับตัวสายตัวรีโมททำได้ดีนะครับหูฟังทำได้ดีแล้วก็ตัวแจ็คก็เล็กกระทัดรัดนะครับตัวช่องพลาสติกของแจ็คแบบนี้มันทำให้เสียบเข้าไปในช่องของเคสได้สบายโดยที่ไม่ติดเคสนะครับเพราะหูฟังบางตัวต้องถอดเคสนะถึงจะใส่ได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับไมโครโฟนเสียงดีทีเดียวนะครับตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ใครกำลังมองหาหูฟังที่แบบใช้แบบบางคนไม่ชอบ inear ก็มีนะเขาบอกว่ามันเจ็บนะครับตัวนี้ใส่แล้วก็ไม่เจ็บเหมือนกันนะตอนแรกผมกลัวมันจะเจ็บหูแต่ไม่เจ็บนะครับบางคนไม่ชอบ inear ก็ซื้อแบบนี้มาลองใช้ดูได้นะครับเสียงดีทีเดียวเลยนะครับ งั้นก็ตามลิงก์มานะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ